เกษมมงคล เลขาธิการปปช ได้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ โดยบอกว่าทางปปชได้ชี้มูลความผิด นางรัชนีพลซื่อ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดกรณีกล่าวหาว่านางรัชนีกับพวกทุจริต ในโครงการจัดซื้อหนังสือและสื่อการเรียนการสอน เพื่อแจกจ่ายให้กับโรงเรียนห้องสมุดประชาชน แหล่งเรียนรู้เยาวชนและชุมชนระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ขอเรียนว่า สำหรับการจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนนั้นเราทำตามระเบียบทุกประการนะครับ มีคณะกรรมการกำหนด ที โอ อาร์ มีคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง และก็การจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวนั้น เป็นระบบแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ e-auction นะครับ เกษมมงคล เลขาธิการปปช ได้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ โดยบอกว่าทางปปชได้ชี้มูลความผิด นางรัชนีพลซื่อ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดกรณีกล่าวหาว่านางรัชนีกับพวกทุจริต ในโครงการจัดซื้อหนังสือและสื่อการเรียนการสอน เพื่อแจกจ่ายให้กับโรงเรียนห้องสมุดประชาชน แหล่งเรียนรู้เยาวชนและชุมชนระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ขอเรียนว่า สำหรับการจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนนั้นเราทำตามระเบียบทุกประการนะครับ มีคณะกรรมการกำหนด ที โอ อาร์ มีคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง และก็การจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวนั้น เป็นระบบแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ e-auction นะครับ มีหน้าที่แค่หาผู้หาบริษัทที่จะมาทำ e-auction นะครับวันนี้เรามีความเชื่อมั่นว่าหนังสือที่เราซื้อนะครับ เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และทำตามระเบียบทุกประการนะครับ แต่ที่น่าสังเกตก็คือการที่มาชี้มูลในช่วงนี้นะครับ เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองของผม เพราะเรื่องเกิดขึ้นปี สี่แปด ปี ห้าหนึ่ง สิบกว่าปีแล้วนะครับ คุณไปสอบอะไรอยู่ และในการสอบสวนไต่สวนเรื่องดังกล่าวนะครับ มีการแจ้งมาที่คุณรัชนีนะครับ สองสาม ครั้ง ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง จะต้องแจ้งเรื่องนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ไม่มีสรุปนะครับ ก็ส่งมาตลอด แล้วเรื่องที่กล่าวหานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะมาทราบว่า เราโดนชี้มูลเรื่องอะไรกันแน่นะครับ เกี่ยวกับหนังสือนั้น กรณีที่คุณภาพหนังสือหรือเปล่านะครับ หรือว่ากรณีเรื่องใดๆนะครับยังไม่ทราบ แต่ขอเรียนเพื่อนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนว่า ตอนนี้ผมถูกกลั่นแกล้ง นะครับ หนักมาก ตั้งแต่ฝ่ายตรงข้ามรู้ข้อมูลดีมาตลอดนะครับ แล้วก็มีการปล่อยข่าวว่ารัชนีสมัครไปก็จะไม่ได้เลือกตั้งนะครับ จะโดนปปชชี้มูล เรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับ ก่อนที่จะมีแถลงข่าววันนี้ เมื่อสองวันมีเพจของพวกเราชาวร้อยเอ็ดนะครับ บางคนนี่แหละ ไปลงเพจลงข่าวว่าเกี่ยวกับเรื่องการซื้อหนังสือการเรียนการสอนนะครับในปี สี่แปดถึงห้าหนึ่ง นั้นเขารู้รายละเอียดทุกประการนะครับก่อนที่ปปช.จะแถลงซะอีกนะครับ แล้วทำไมปปช.อดไม่ได้เลยครับขณะนี้กำลังหาเสียงเลือกตั้งอยู่ ก็รู้ว่าแถลงไปนั้นก็จะมีคนได้ประโยชน์คนเสียประโยชน์นะครับโดยเฉพาะทางการเมืองนะครับให้คนเข้าใจผิดนะครับทั้งๆที่การชี้มูลนั้นไม่ใช่การตัดสินแค่ชี้มูลเบื้องต้นเฉยๆนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปต้องส่งอัยการอัยการก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับพวกเราก็อาจจะให้ทบทวนเอกสารหลักฐานและพยานหลักฐานที่ชี้มูลนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนซึ่งเลยขั้นตอนอีกยาวมากนะครับแต่ว่าทั่วประเทศทีวีก็ออกข่าวนะครับผมว่ารู้อยู่แต่กลั่นแกล้งผมนะครับทำให้คะแนนนิยมผมลดนะครับผมจะขอความเมตตาขอความเป็นธรรมกับพี่น้องที่ฟังรายการนี้อยู่ทางทีวีอยู่นะครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับผมมาด้วยความบริสุทธิ์นะครับผมมาจากลูกชาวไร่ชาวนา ตั้งหน้าตั้งตาทำการเมืองเพื่อคนส่วนมากเสียสละทุ่มเททุกสิ่งทุกประการนะครับแล้วผมยังมีสิทธิ์คุณรัชนียังมีสิทธิ์ในการหาเสียงยังมีสิทธิ์เป็นนายกอยู่นะครับขอความเมตตาช่วยเหลือนะครับเราถูกกระทำอย่างมากนะครับผมขอพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับ เลือกพวกผมเถอะนะครับเบอร์หนึ่งนะครับตั้งใจจริงๆที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับก็ขอฟังเสียงคุณรัชนีพลซื่อต่อนะครับ
ย้ายไมค์ให้ผมเลยครับย้ายไมค์ให้ผมเลย ไมค์ครับ
หนังสือทำไมไม่สักทีหนังสือขอตั้งนานแล้วหนังสือ ขอหนังสือหน่อย
<laughs>
ขึ้นนะคะตามที่ทราบข่าวนะคะที่ทางเลขาธิการปปชนะคะได้ ให้สัมภาษณ์นะคะแถลงข่าวนะคะมีการชี้มูลความผิดในกรณีที่ตัวดิฉันเอง จัดซื้อจัดจ้างหนังสือในสมัยที่ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะในปี สี่แปดถึงห้าหนึ่ง นั้นนะคะดิฉันก็ ทราบข่าวแล้วก็ไม่สบายใจนะคะว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะเนื่องในเมื่อนะคะตัวดิฉันเองทำถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะคะการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเราก็ใช้ระบบ e-auction ซึ่ง e-auction นี้นะคะหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือประกาศหาบริษัทกลางที่จะมาทำหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างให้เรานะคะซึ่งบริษัท บริษัทที่เป็นบริษัทกลางที่สมัครเข้ามานั้นนะคะล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติและขึ้นบัญชีไว้กับกรมบัญชีกลางอยู่แล้วนะคะและทีนี้ดิฉันเองก็มั่นใจนะคะว่าหนังสือทั้งทั้งที่หนังสือหนังสือที่จัดซื้อน่ะยังไม่ส่งถึงอบจเลยนะคะหนังสือมาถึงใน
วันที่หนึ่ง
ในวันที่หนึ่งนะคะมีนาคมนะคะ
มีนา มอบวันที่สาม
สองพันห้าร้อย
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดนะคะแล้วก็มีการส่งมอบให้กับผู้ ครูบาอาจารย์สถานศึกษาในพื้นที่นะคะใน ในวันที่สามนะคะในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะก็เป็นการชี้ให้เห็นว่านะคะการร้องครั้งนี้นะคะเป็นขบวนการที่จะกลั่นแกล้งทางการเมืองนะคะที่จะดิสเครดิตตัวดิฉันเองในฐานะที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในขณะนั้นนะคะทีนี้ภายหลังจากมีการร้องแล้วนะคะหนังสือต่างๆนะคะดิฉันก็เรียนยืนยันว่าหนังสือไม่ไม่เป็นไปตามที่เขา ร้องเรียนคือหนังสือของเราคุณภาพดีนะคะแล้วก็การจัดการ สื่อการเรียนการสอนนะคะเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่แล้วนะคะซึ่งซึ่งในการที่จะส่งเสริมเรื่องการศึกษานั้นนะคะหน้าที่ขอชี้แจงว่าในการร้องมันเหมือนกับเป็นการเป็นเกมการเมืองนะคะเท้าไปถึง
ทุกเล่ม
การร้องเรียนครั้งแรกนะคะก็สืบเนื่องมาจากนะคะวาระเราสี่แปดถึงห้าหนึ่งนะคะแต่แต่เขาเขาร้องเรียนเรานะคะปีห้าหนึ่งนะคะปีห้าหนึ่งนะคะซึ่งเป็นช่วงที่จะครบวาระพอดีนะคะตัวดิฉันเองก็มั่นใจนะคะว่าเป็นเกมการเมืองเพราะว่าเนื่องจากว่าการร้องครั้งนั้นนะคะในเนื้อหาสาระที่เขาร้องตอนนั้นจำได้ว่าเป็นการร้องถึงเรื่องคุณภาพการหนังสือแล้วก็อ้างข่าวถึงว่ามีอบจหลายๆจังหวัดที่มีการซื้อหนังสือแล้วหนังสือไม่มีคุณภาพนะคะซึ่งตัวดิฉันเองนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นนะคะดิฉันเองก็มั่นใจว่าหนังสือเรานะคะมีคุณภาพคือกระดาษก็ไม่ใช่กระดาษเก่าตามที่เขาตามที่จังหวัดอื่นเป็นข่าวนะคะแต่ว่าก็มีฝ่ายตรงข้ามนะคะสจฝ่ายตรงข้ามของเรานะคะซึ่งซึ่งไม่หวังดีนะคะมีการร้องเรียนว่าหนังสือไม่มีคุณภาพแต่หนังสือที่ร้องเรียนมานั้นนะคะมาถึงอบจก่อนที่หนังสือล็อตนี้นะคะจะมาส่งถึงอบจซะอีกนะคะคือหนังสือมาหนังสือร้องเรียนมาวันศุกร์นะคะศุกร์ที่
ยี่สิบเก้ากุมภา
ยี่สิบมาทำได้นะคะตามตามอำนาจหน้าที่ทำได้อยู่แล้วแล้วก็มั่นใจว่าการซื้อเป็นการซื้อที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนสังเกตว่านะคะหลังจากที่ส่งมอบหนังสือไปในพื้นที่ต่างๆแล้วนะคะก็มีโรงเรียนต่างๆนะคะได้ทำหนังสือขอบคุณแล้วก็ชื่นชมหนังสือของเรานะคะมาหลายโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวดิฉันเองก็มั่นใจนะคะทุกอย่างนะคะทั้งขบวนการจัดซื้อจัดจ้างเราถูกต้องทุกอย่างตามตามระเบียบทุกทุกอย่างทุกประการนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการชี้แจงไปนะคะเป็นช่วงๆนะคะเมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้งทีลงสมัครแต่ละทีดิฉันก็จะถูกหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะคะทั้งๆที่เหตุเกิดตั้งแต่ปี สี่แปดถึงห้าหนึ่งนะคะก็หลังจากที่เราชี้แจงไปนะคะเรื่องก็เงียบหายไปแต่พอลงสมัครทีไรนะคะก็จะเจอปัญหานี้ขึ้นมาทุกทีเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่หยิบยกขึ้นมานะคะตัวดิฉันเองเห็นว่ามันเกิดความไม่เป็นธรรมกับครอบครัวของดิฉันนะคะครอบครัวพลซื่อนะคะทำงานนะคะเพื่อพี่น้องประชาชน